ดูโซนใหม่แมคโดนัลล์ <laughs> แดกไปปั่นไปจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด <laughs> โอ้ยชีวิตกูอร่อยเหลือเกิน
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回りたがれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさによこいせよみんな。
เลี้ยวรถจอดปั๊บพบเป้าหมาย ในสโลแกนเขาว่าไงนะหิวเมื่อไรก็แวะมาไม่มีตังก็หิวไปทำวันนี้กูไม่มีตังกูก็หิวไปทั้งลังเลยแล้วกันเจ้าของมันไม่ว่าอะไรหรอกฟ้า
ดู ของกู
เสียบปั๊บเรียบร้อย mission complete ไปแล้วกูลอยตัวไม่เอามอไซค์กูไปด้วยเลยล่ะลูกค้าสั่งชาเย็น ชาเย็น กูว่ากูก็ชงชาเย็นแต่ทำไมกูเห็นเป็นชาร้อนวะเนี่ยร้อนร้อนเลยร้อนขึ้นหัวเลย วางน้ำเคาะประตูหนูมาส่งของค่ะอุจ้าอ้าวส่งเร็วทันใจแต่ว่าทำไมวางไว้อย่างนี้ว่าคนส่งไปไหนวะเนี่ยลูกค้าลืมน้ำค่ะ น้ำอะไรตรงไหนอ่ะอ๋อนี่เองขอบใจนะ
สองเด้งเลยกู
เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงคนในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงเจ้าอุ้ยสะดุด
จ้าอุ้ยสะดุด
โอ้
อุ้ยขากูเป็นอะไรไหม
ยขากูเป็นอะไรไหมเนี่ยเป๊ะ
นุช เราไม่ไหวแล้วนุช นายบอกว่านายไม่ได้บรรทุกเกินแค่เติมของนิดหน่อยปล่อยให้ล้อทำงานล่อซะจานหัก มันก็เกินไปนะนุชไม่ไหว
กินอารีกินน้ำและสยายปีอร่อสาขาชี้ไว้ทิ่มลงพื้น
เอ้า โอ้โหมึงก็ลงทุนเกิน
จะรีบไปส่งออเดอร์ลูกค้าแต่ว่าเป็นห่วงไรเดอร์คันหน้าเหลือเกินกำลังทำการส่งด่วนชวนหงุดหงิดไม่เหลือกจนไม่อยากงานเว้ย ได้โรงแรมเป่าผมได้แต่อย่าเอาไปเป่าตืดเขาว่ากัน <laughs> อ่ะเฮ้ย ทำการพังรั้วของชาติ
เอา
อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวตำลึงขึ้น
เพื่อ
ก็กูปีนไม่ได้ก็พังแม่มสบายแล้วทีนี้ กูถามนิดนะเพื่อนแย่ๆรถมึงเสียมึงควรจะโทรหารถยกมึงโทรหาให้กูมายกรถให้มึงเนี่ยมึงอะรถยก เปิดก๊อกปั๊บแล้วมันควรจะไหลใช่ปะ แต่เราต้องคว่ำมันลงอย่างนี้เพื่อให้มันไหลย้อนกลับอะไรมันคือฟิสิกส์ของโลกนี้ครับ อุ้ยเจอด่านมาแล้วครับคุณตำรวจอ้าวเฮ้ยไม่ใส่หมวกต้องโดนรวบนะไอ้หนุ่มผมก็พุ่งมามอบนี่แหละครับฮะง่ายดีอะไรของมันวะมีความสนเป็นเหตุ <laughs> ไม่ได้เจตนาจะให้ติดแต่ชีวิตกูจบแล้ว <laughs> สถานีหน้ากูต้องลงแล้วเนี่ยโอ้ยตาย เป็นไรเดอร์รักสุขภาพครับดูจากสารร่างก็รู้แล้วว่าผมเป็นไรเดอร์มือหนึ่งเอ้าแล้วอีกมือหนึ่งอ่ะขาดจะบ้าเลยยังอยู่ทำให้กูไขว้เขว สัตว์สักเปรี้ยงหลีกเลี่ยงกับประธานแล้วเข้าหาตัวประกันวายหยุดนี่คือโปรจนส่งของไม่มีข้าวมาให้หมด
เย็นไว้พี่
ไม่อย่างนั้นตัวประกันมันโดนนิ้วดัชนีลีชิปซีทลายภูผาถ้าไม่อยากให้ตัวประกันตายแล้วก็เอามา
ว่าอะไรนะพี่
อย่าถามซ้ำกูจำไม่ได้เร็วออกมา
เอาจำไม่ได้สักงาน
นี่พูดมากปากเหม็น
ทำไมพี่ถึงจำเยอะ
เอาไปกระดาษนะไม่เอาตังกูจะไปชั่งกิโลขายเร็วๆ
โอ้ยตังมีไม่เอาพี่จะเอากระดาษไปชั่งกิโลขายจิตใจพี่ช่างดีเหลือเกิน
เอาห่อน้อยๆมาก็ได้
มักน้อยด้วย
แค่นี้แหละไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่
เอ้า
บ้านอื่นหนวกหูไหมไม่รู้แต่บ้านกูดิสโกเทคเดี๋ยวเรียกเด็กเอ็นมาเปิดเหล้าขาวสักหน่อยหวานๆเลย ในตะกร้ากูนี่ของซื้อไม่มีแต่ของฟรีนี่กูสาวละโอ้เจ๊ทำอย่างนี้เจ๊ควรจะมีมันมั้งนะมันเทศนะมารยาสิมันเทศออกมาทำไมล่ะ เดี๋ยวดูนี่เขาเรียกว่าของดีมีแบรนด์มันแสดงถึงความใส่ใจและคุณภาพนะนี่เป็นไงลอกปุ๊บหลุดปั๊บปั๊บลอกปั๊บหลุดปุ๊บลงมาทั้งแถบแหมไม่ใช่ลายสกรีนที่แบบว่าซักแล้วหายนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ซักก็หลุดละ ล้างรถทีเหมือนมีพิธีกรรมแห่นางแมวตอนกูไม่ล้างไม้ตกมาตกตอนกูล้างไปมันทั้งน้ำยาอย่างนี้แหละเดี๋ยวสายฝนก็ชำระล้างเองแหละกูเซ็งนี่ มึงว่าไงยังไงอะเตียงเรามันยาวหรือผ้าเรามันหดวะยกทีเป็นไม้กระดกเลยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันคนไข้จะได้มีอะไรตื่นเต้นนะเอางั้นเลย แหม นั่นรองเท้าสไตล์ใหม่หรือพี่แกแค่เติมสกรีนใส่เฉยๆอุ้ยมาเป็นเหนียงเจ้าของช่องเลยมาแบบสองชั้นเอาแล้วมันจะวกมาทำไมอย่าทำร้ายไม่ได้อ้วน นี่แหละเคล็ดลับความเหนียวนุ่มของขนมเปี๊ยะบอกเลยว่าความนุ่มไม่เกี่ยวความเหนียวนี่เห็นเห็นกันเลย กูอยากจะร้องไห้ออกมาเป็นภาษาอังกฤษสั่งทิชชู่ลดราคาแบบออนไลน์แต่สิ่งที่ได้มามันไม่ใช่ทิชชู่แต่นี่มันเรียกว่าทิชชู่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  เอาเงินทอนมาตังไปไอ้ยุคนี้สมัยนี้นะมันต้องเก็บเงินไว้ให้ดีๆเว้ยขโมยขโจรมันเยอะนี่มันต้องมีระบบ security แบบสองชั้น มันต้องทำการล็อกแม่กุญแจอีกชั้นหนึ่งนึกถึงตอนโจรมันมาขโมยนะมันดึงไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ล็อกเพราะว่าลูกกุญแจอยู่กันเราปลอดภัยไว้ก่อนเอาที่สบายใจเลยจ้า หน้าที่แผ่นกล้องให้คนได้จูบกัน เอาล่ะสลับเปลี่ยนคู่จะเอามันโอ้โหมันเหลือเกินกูเลือกถูกคู่เหลือเกินกำลังนัวเลย นะ ขึ้นจอใหญ่ขนาดนักร้องยังร้องต่อไม่ได้เลย อะไรเหรอเธอขึ้นอะไร คนพากย์ก็เสียงหลง เอ้าเขาแพนเราอยู่เยอะ โอ้ยทำไมถุงเท้าอันนี้มันชอบย้วยจังเลยวะ ดึงขึ้นมาแล้วมันก็ย้วยลงเหมือนเดิมขนาดดึงตึงแค่ยืมร้านมาใส่ทำไมคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วชอบมองจังเลยวะ แปลกตรงไหนกูแค่ใส่ถุงเท้ายาวแค่นั้นเองว่ะปะโถ ไหนได้ข่าวว่าร้านนี้อร่อยนะคนซื้อบ่อยนะขอเอาไปชิมหน่อยสักสองแผ่นนะ
เอ
ใจมากไปละ
这波操作都看傻了。
อไปจ้อย
แล้ว ตังจะไปเก็บกับใครอ่ะ
ป้า ตังแล้วเอาไป
แหมดีจังสั่งกาแฟได้กุญแจรถอยากจะพบพี่ไรเดอร์แล้วอยากจะถามว่าเธอขับไปยังไงไม่มีกุญแจเอ๊ะนี่มันสงสัยจริงๆนะเนี่ย มาส่งลูกจ้าถึงแม่ส่งให้มาเรียนแต่เราเสียเรื่องขโมยไปแล้วกูเฟิวหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลวู้180
เอาลูก เอา
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ย
ไปโน่นแล้วฝากจับหน่อยนะคะเซนเซ
โอ้โห
อะไร
เห็นแล้วท้อกับออเดอร์
โอ้โห
อยากจะบอกเพิ่งล้างของก็เก็บร้านจะเสร็จอยู่แล้ว แบบนี้จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ใช้กูจังตังแม่งก็ไม่เคยขึ้น
สงสาร ยาว
ยาวเป็นหางว่าวเลยดู
โอ้โห
ไม่ได้กลับบ้านแล้วกูคืนเนี่ย
ใครเขาให้กลับเงินเดือนนะจ้าง24 ชั่วโมงเว้ย นี่มันรถอะไรนะ อย่าบอกว่าเห็นรถใหญ่ติดแก๊สก็เลยเอามอไซค์ไฟฟ้ามาติดแก๊สมั่งโอ้โหทำไปได้ติดอย่างนี้มันจะบึ้มไหมดูจากหน้ารถแล้วไม่น่ารอดเลยดู น่าเบื่อจัง ไม่มีอะไรทำไหนดูซิว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจ
เกมกำลังลดราคาจิ้มเลยดีไหมจิ้มเลยแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ให้ซื้อ
อ้าว
อ๋อโทษค่ะโทษค่ะลืมตัวนึกว่าผัวลืมตัวไป
อะไรวะ ไอศติมไหมจ้าไอศติมใหม่ๆเย็นๆซิงๆจากตู้เย็นเลยจ้าไอศติมไหมจ้า
แล้วมันเสียบปลั๊กตรงไหนวะนั่นไล่ตรงตู้เย็นนั้นมันมีล้อไหมนะโอ้โหถ้าไม่มีนี่ทรงตัวสุดยอดเลยนะ ผัวโทรมาแต่ว่าถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับผัว มันสไลด์ไม่ไปไม่ได้ไม่อยากรับสายหรือไม่ได้ไม่อยากกลับบ้านแต่ว่ามันรับสายไม่ได้จริงๆครับผัว ไม่ได้เมาแล้วก็ไม่ได้เมาเนี่ยมือถือเรามันมีปัญหาสไลด์ยังไงก็ไม่ได้ แย่จังรับสายไม่ได้อย่างนี้ก็คงกลับบ้านไม่ได้แล้วนะครับผัวขอโทษนะคะคืนเนี่ย
ฮัลโหลอยู่ไหนทำไมยังไม่กลับบ้าน
อุ้ยสายหลุดสัญญาณไม่ดีครับผัว
นี่จนจบคลิปแล้วกูก็ยังไม่ได้กลับบ้าน นี่เขาเรียกว่างานรัดตัวของแท้นี่รัดเป็นพวงมาลัยเลยมึง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้ทำออเดอร์ต่อก่อนจนจบคลิปแล้วกูก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยยาวเป็นหางว่าวโอ้ยตายตายตาย